สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายโต่นจะพาคั้นส้มผักเสี้ยนเนาะค่ะ นะ ผักเสี้ยน ก่อนอื่นเราก็ต้องเด็ดเนาะ เอาแต่ส่วนอ่อน ส่วนแก่เราก็ถิ่มไป เอาแต่ส่วนอ่อนเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการเด็ด เด็ดเอาแต่ส่วนอ่อนมัน ค่ะ ก่อนจะคั้นส้มผักเสี้ยน เราต้องต้มน้ำไว้ก่อนเด้อจ้า ต้มไว้เฮ็ดหยังติ น้ำร้อน ต้มไว้ถ้าล้าง เราอย่าให้น้ำร้อนหลายเด้อจ้า เราเอาน้ำพออุ่น อุ่นก็บ่ถึงกับอุ่นอ่อน อุ่นออกไปทางร้อนพู้นล่ะค่ะ ล้างผักที่เราคั้นแล้วเนาะจ้า ผักที่มันมีรสชาติขม มันก็สิซ่อยให้ส้มไวเนาะจ้า เราต้องล้างน้ำอุ่นซะก่อนเนาะจ้า มาจ้ะ สิพาคั้นบัดนี้ วิธีคั้นก็คือเราต้องใส่แต่เกลือซื่อๆ เนาะค่ะ คั้นให้มันอ่อน ให้น้ำขมมันออกแล้วเราจั่งล้างน้ำอุ่นเนาะค่ะ คั้นใส่เกลือเนาะค่ะ ให้เกลือมันออก ไปกำจัดความขมได้เนาะค่ะ ลงแฮงแน่ ยายโต่น ลงแฮงกว่านี้จ้ะ คั้นจนมันอ่อนเนาะค่ะ คั้นจนมัน เขาเอิ้นว่าคั้นจนยุบเนาะ ทีนี้ก็จะมาปรุงเนาะค่ะ เกลือ มีรสดีนิดหน่อย น้ำตาลด้วย คั้นจ้ะ นี่คือวิธีการปรุงรส น้ำที่มาผสมเฮากะคือน้ำล้างข้าวเนาะค่ะ น้ำแช่ข้าว สูตรนี้แซ่บ นี่น้ำแช่ข้าว ผสมน้ำอุ่นนิดหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ น้ำอุ่น แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับปากเฮาปรุงเอา ปากเฮามักเค็มมักจาง ใส่น้ำพอดีแล้วก็นี่ถือว่าเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิกรอกถุงไว้ค่ะ นี่ค่ะ สองมื้อได้กินค่ะ ส้มผักเสี้ยน เดี๋ยวกรอกถุงก่อนเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อย ได้ห้าถุง ได้ห้าถุงจ้า เรียบร้อยจ้า 2 วันได้กิน